เสียงเห่าของสุนัขจรจัดที่หวงอาณาเขต เมื่อเห็นคนแปลกหน้าเดินเข้าในซอยป่าสวนยางพาราของเอกชน ริมถนนกาญจนวนิช อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งมีสุนัขจรจัดกว่า หนึ่งร้อย ตัวอาศัยอยู่ ทำให้ทีมข่าวต้องเพิ่มความระมัดระวัง เพราะเสี่ยงถูกสุนัขฝูงนี้กัดได้ ป้าไลหรือนางวิไลพรแสงละเอียดซึ่งกำลังให้ข้าวให้น้ำกับสุนัขให้ข้อมูลว่าแม้ตัวเองไม่ได้เป็นเจ้าของสุนัขฝูงนี้แต่ด้วยกิจวัตรที่นำอาหารมาให้สุนัขกินทุกวัน ก็เปรียบเสมือนเป็นเจ้าของสุนัขไปแล้ว ป้าไลเล่าว่าจุดเริ่มต้นที่มาดูแลสุนัขฝูงนี้ เริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่ป้าไลเดินทางมาออกกำลังกาย ที่บริเวณป่าสวนยางของเอกชน ได้พบกับลูกสุนัขสี่ตัว มีคนนำมาทิ้ง จึงเกิดความสงสาร และทุกครั้งที่มาออกกำลังกาย ก็ให้อาหารกินทุกวัน ต่อมามีคนนำสุนัขมาทิ้งเพิ่ม จึงเป็นที่มาของการเลี้ยงสุนัขจรจัด
ก็มีหมานะก็มาทิ้งกันสี่ตัวใช่ไหมป้าก็สงสารอะไรเนี้ยก็เลยเลยไปเลี้ยงเขาอะไรเนี้ยนะเพราะว่าเห็นเห็นมีคนเลี้ยงใช่ไหมก็เอามาทิ้งกันนั่นเลยอะไรเนี้ย ใช่
ปัจจุบันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ประมาณเจ็ดสิบตัวได้ค่ะ เจ็ดสิบตัว
ผ่านมา สิบสาม ปีจากลูกสุนัขสี่ตัวแรกที่ป้าไลให้เข้าให้น้ำด้วยความสงสาร ปัจจุบันพบมีประชากรสุนัขมาอาศัยในป่าสวนยางแห่งนี้ หลังมีคนนำมาทิ้ง มีไม่ต่ำกว่า สองร้อย ตัว แยกเป็นสุนัขที่ป้าไลดูแลประมาณ เจ็ดสิบ ตัว และสุนัขที่ผู้ใจบุญอีกกลุ่ม ดูแลอยู่ในซอยเดียวกันกว่า หนึ่งร้อย ตัว แม้สุนัขทุกตัวป้าไรบอกว่าจะผ่านการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า แต่ก็ไม่มั่นใจว่าได้ฉีดวัคซีนให้สุนัขครบทุกตัวหรือไม่ เพราะประชากรสุนัขที่มีมากเกินไป อาจจะดูแลไม่ทั่วถึง ทำให้สุนัขบางตัวอาจจะไม่ได้รับวัคซีน ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า
กลัวกลัวคล้ายเหมือนกับว่าไปกัดเขาอะไรเนี่ยนะใช่ไหมเราก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมนะเพราะว่าเราดูแลเขาอะนะอะไรเนี่ยนะ นั่นแหละ
ที่ผ่านมาเคยประสานหน่วยงานไหมว่าไอ้มาเคลื่อนย้ายออก
มีค่ะมี มีแต่ว่าเขาคล้ายๆแบบว่ามีคนช่วยอะไรเนี่ยนะยื่นเรื่องไปแต่ว่าเขาเขาก็ไม่สนใจอะไรเนี่ยค่ะใช่
ประสาน
นั่นแหละก็เลยเรื่องเงียบไปอะไรเนี่ย
ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาระบุว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้มีหัวสุนัขจรจัดถูกส่งมาตรวจหาเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าในห้องปฏิบัติการจำนวน สิบสาม หัว ในจำนวนนี้พบหัวสุนัขจำนวน หก หัว มีเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า จึงเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการสัมผัสสุนัขและแมวจรจัดเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
ความจริงแล้ว จังหวัดสงขลาเนี่ยเจอผู้ป่วยโรคพิษสุนัขบ้าประปรายอาจจะเจอปีเว้นสองปีอะไรอย่างนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยเจอที่ตำบลพะตง เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งประวัติของเขาก็คือเขาไปทำงานในสวนยางแล้วก็โดนสุนัขจรที่ วิ่งมาหากินในพื้นที่เนี่ยกัดเข้า แล้วก็ไม่ได้มีการทำความสะอาดแผลหรือว่าฉีดวัคซีนอย่างเหมาะสมก็เลยมีการติดติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิต
สำหรับข้อมูลสุนัขจรจัดจังหวัดสงขลาแม้ยังไม่มีความชัดเจนถึงจำนวนประชากรว่ามีจำนวนเท่าไหร่แต่ประธานมูลนิธิบ้านมายิ้มประเมินว่ามีอัตราค่อนข้างสูงปัจจัยเกิดจากเจ้าของสัตว์เลี้ยงเกิดความเบื่อหน่ายสัตว์เลี้ยงขาดความน่ารักเจ้าของไม่มีเวลาเลี้ยงดูและปัญหาสุนัขจรจัดเพิ่มประชากรกันเอง ภูนวัฒน์นาคทอง ThaiPBS รายงาน